วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้าเลย ได้เวลาแล้วนะครับสำหรับการตัดใบแมงลักไปขาย ครั้งนี้นับได้รอบที่สี่ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ยาวๆเลย ตามที่บอกไว้ในคลิปก่อนเลยนะครับ ผมจะปลูกแล้วก็ตัดนับรอบไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้รู้ว่าปลูกหนึ่งครั้งเก็บได้นานสุดแค่ไหน เพื่อนๆจะได้นำไปเป็นไอเดียในการปลูก และจะได้คำนวณความคุ้มค่าในการปลูก การปลูกผักให้เพื่อนๆแบ่งเป็นโซนๆนะครับ โซนผักอายุสั้น แล้วก็โซนผักอายุยืน จะได้เก็บหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ รายได้จะได้เข้าตลอดอย่างละนิดละหน่อย รวมๆกันก็หลายบาทเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว รอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมนิดหน่อย ทั้งหมดได้ ยี่สิบเจ็ด กรัม กรัมละ ห้า บาท ยี่สิบเจ็ด กรัมก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เฉพาะใบแมงลักในเช้านี้นะครับผม วันนี้ขออนุญาตนำใบแมงลักไปส่งก่อน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมในการตัดรอบที่ห้านะครับ สวัสดีครับ